อ่าแม่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้เมื่อนั้นแฟนมาซื้อบอกแม่เมื่อน่ะ
มาและครับ
มาแล้วเป็นยังไงแม่ช่วงนี้ขายดีป่ะ
ค่ะไม่ได้ขายอยู่ค่ะ
<laughs>
ขายดีอยู่จ้า
เมื่อนี้เมื่อนี้เอาเอาเอาแต่ปลาแดก
เอาแตะปลาแดก
แม่นแม่ซื้อซื้อแต่ปลาแดกเมื่อนี้เอาสองร้อย
โอ้ยเนาะแต่แม่นเป็นย่านแฟนเป็นบ่ได้กินเนาะปลาแดกที่อ่อยนี่เนาะ
แฟนมักแต่ปลาแดกแม่
อย่างอื่นบ่มัก
บัวว่าสีปลาแดกกินกับเขาวเลย
โอ้ยเนาะ
ส่วนให้มั่งนะส่วนให้มั่งนะมันเอากับปูครับอันปลาแดกด้วยวะ
อายุว่านี่
มัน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 
ตอนใหญ่บ่
เอาเอาแบบต้นต้นน้อยนะแม่
นี่นะจังซี่เนาะ
เออตัวตอนตัวตอนเอา
แม่นน่ะ
มันจะกินในโดนนะ
โอ้จะไปไว้กินเหล้า
ครับ
เรามาอยู่เราบอกอยู่หมู่บ้านเรามา
อ่าครับ
หายไปไสไม่ใช่อ้อยเพิ่นว่า
ครับ
แต่ไปไสว่าหันบ่สำบาย
อืมก็ได้ห่างหายไปโดน
แม่นแม่นตอนสวยๆนะคะคัดสรรให้อย่างดี
ครับผมแม่น้อยบักยังครับเนี่ย
ปักพีชลูกพีช
โอ้พีชอ๋อตะของนองอะมี
นี่เมื่อขนมหวานกับนี่ฝักบัวจะมาคู่กัน
ไฟยังเนี่ยแม่
ปลานิ่น
ปลานิ่นอ๋อ
แมนคัดสรรให้คัดสรรให้
เฮ็ดเองได้ป่ะแม่เนี่ย
บ่บ่ซื้อมาเฮาก็มาต้มใหม่เฮ็ดใหม่
อ๋อมาปรุงเอาเอง
แมนแมน
ปรุงอีก
ปรุงบ่
ก็ซ้ำเฮ็ดเองนั่นแหละเนาะ
แมน
สูตรเฮาอีก
อ่าให้เรากินแซ่บๆเด้อบอกเราเด้อ
ครับกินมันนี่หอมหอดหอมหอมหอมหอดในซอกเรียกคุณ
บ่บอกแล้วอย่าหาเห็ดอย่าหาเห็ดไปดมอยู่หันพอดีล่ะเอาไอ้
เออ
ไว้ไประวังรถไปละไว้ยังเดี๋ยวว่ามันคือดูเนี่ยเห็นเด้อ
<laughs> ครับแม่ครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวอุดหนุน ครับผมเดี๋ยวอุดหนุนไหมครับแม่
ครับ
ครับครับ
บอกคุณลูกค้ามาอุดหนุนด้วยค่ะ
<laughs> ได้ครับผมหน้าโรงเรียนอาเวมาริอาด้วยครับผม
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
<laughs>